สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ วิดีโอพระเครื่องนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับกาฝากไม้มงคลต่างๆนะครับพันธบัตรนะครับของที่ระลึก ของที่สะสมนะครับ ที่มีราคาเล่นหากันโดยทั่วไปนะครับตั้งแต่หลักร้อยบาทนะครับพันบาทหรือว่าหลักหมื่นบาทขึ้นไปนะครับผม ก็วันนี้นะครับนั่งส่องพระนะครับนั่งส่องพระ นะครับในกล่องนะครับก็ เจอหนึ่งเหรียญนะครับเป็น เหรียญนะครับพระเกจินะครับแห่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมจะนำเสนอนะครับเป็นเหรียญที่ราคายังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับ ยังอยู่หลักร้อยเลยแต่ว่าคนในพื้นที่นะครับคนในพื้นที่จังหวัด เพชรบุรีนะครับก็ เก็บสะสมนะครับเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ นำเสนอเหรียญนะครับ <coughs> เหรียญรูปไข่นะครับของพระครูปิยวัชรธรรมนะครับแห่งวัด วังจันทร์นะครับ อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับเหรียญนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2534 นะครับผม นะครับบริเวณด้านหน้าเหรียญก็จะเป็น ลักษณะนะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ ครึ่งองค์แบบนี้นะครับผมมีข้อความเขียนว่าพระครู ปิยวัชรธรรมนะครับอัน นี้จะเขียนว่าวัดวังจันทร์นะครับวัดวังจันทร์นะครับอำเภอแก่งกระจานจังหวัด เพชรบุรีนะครับเป็นอีก หนึ่งพระเกจิอาจารย์นะครับที่ นะครับ มีคนนับถือนะครับมีลูกศิษย์นับถือแล้วก็ มีคนนะครับ แขวนเหรียญนี้แล้วมีประสบการณ์นะครับด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับสูงมากๆเช่นกันนะครับ เหรียญนี้ยังอยู่ในราคาหลักร้อยอยู่นะครับเป็นเหรียญที่ไม่แพงนะครับเป็นเหรียญที่ไม่แพงและน่าเก็บสะสมนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับด้านหน้าก็จะเป็น นะครับเหรียญประมาณนี้ครับ เหรียญนะครับสร้างปี 2534 นะครับนี่ ขอบเหรียญนะครับผม นะครับด้านหลังก็จะเป็น ยันนะครับยัน5นะครับยัน5ก็คือยัน นะโมพุทธายะนะครับยันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับด้านล่างเขียนว่า34เลขไทยนะครับนั่นคือปีที่ จะสร้างเหรียญนี้นะครับออกมาให้ นะครับ บูชากันนะครับบูชากันนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมหยิบออกมาส่องนะครับ เจอนะครับเจอใน ถาดพระของผมแล้วอ๋อก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ น่าหยิบยกขึ้นมาทำ วิดีโอคลิปสั้นๆนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ได้รับชมนะครับได้ เช่าหานะครับ เพราะเหรียญนี้ผมจะเปิดคืนนะครับกับพื้นที่นะครับ เปิดคืนกับพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัด เพชรบุรีนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ แวะเวียนเข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีโดยแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวจังหวัด ไหนก็แล้วแต่ที่ศรัทธานะครับ พระครูปิยวัชรธรรมแห่งวัดวังจันทร์นะครับ จังหวัดเพชรบุรีก็สามารถติดต่อนะครับเช่าหาเหรียญนี้ได้กับทอมเมืองกาญจน์นะครับผม ติดต่อได้ที่ นะครับเบอร์นะครับ ถ้าโทรเบอร์ครับก็ 0953982533 นะครับผมหรือว่าแอดไลน์นะครับ รับส่งรูปภาพนะครับเหรียญนะครับ ก็แอดได้ตามเบอร์ที่ผมให้ไปเลยนะครับผมขึ้นชื่อว่าทอมเมืองกาญจน์นะครับในไลน์นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญราคาถูกนะครับ ใช้คำว่าราคาถูกราคาเบาดีกว่า ใช้คำว่าเป็นเหรียญราคายังเบาอยู่ แล้วก็ สามารถจับต้องได้ ง่ายมากครับง่ายมากนะครับ แต่เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์แล้วก็ ชาวจังหวัด นะครับเพชรบุรีนะครับ ชาวแก่งกระจานก็ มีบูชากันนะครับ มี แขวนขึ้นคอกันนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของพระเครื่องนะครับ ทางจังหวัดเพชรบุรีที่ มีประสบการณ์นะครับ ถึงราคาไม่สูงแต่เรื่องพุทธคุณนะครับ ไม่ยิ่งหย่อนกว่า เหรียญไหนๆนะครับ การันตีได้เลยสำหรับเหรียญพระครูปิยวัชรธรรมนะครับ ผมก็ เป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ มีชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ออกมาสู่ อะไรนะสู่ สากลแบบว่า ออกมาจากจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นที่รู้จักว่างั้นเถอะเป็นที่รู้จักของ คนที่เล่นหาพระโดยทั่วไปอ๋อพระครูปิยวัชรธรรมอ๋อ หลวงพ่อวัดวังจันทร์นะครับ แห่งแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ คุ้นหูคุ้นชื่อกันนะครับ ก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ มีนะครับ เป็นกลุ่มบูชานะครับ กลุ่มของหลวงพ่อวัดวังจันทร์นะครับ ก็มีนะครับ ผมก็ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ราคาเบาแล้วก็ จับต้องได้เข้าถึงได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเหรียญนะครับ พระครูปิยวัชรธรรมนะครับ แห่งวัดวังจันทร์นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอทำสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่องพระนะครับส่องพระในถาดต่อนะครับ วันนี้ก็ มีพระนะครับ ทั้งเพิ่งเช่ามาใหม่ แล้วก็มีพระเก่าๆที่จะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ รอติดตามนะครับรอติดตามวิดีโอคลิปกันได้นะครับ รอติดตามวิดีโอคลิปกันได้นะครับยังไงก็ฝากกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับช่องทอมเมืองกาญจน์Amulet นะครับไว้ด้วยนะครับเป็นช่องพระเครื่องช่องเล็กๆเล็กมากๆนะครับเล็กมากๆทำพระเครื่องในราคาหลักตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับหลักร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็ สนใจเช่าหานะครับติดต่อได้นะครับติดต่อได้ตลอดเวลานะครับติดต่อได้ตลอดเวลานะครับผมโทรมาได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมก็ ยินดีร่วมพูดคุยนะครับยินดีร่วมพูดคุยให้คำปรึกษาแล้วก็ จัดเช่าจัดหาวัตถุมงคลต่างๆที่อยากจะ เช่าหาได้นะครับบางท่านที่แอดไลน์มาหาผมนะครับ ไม่ได้จะเช่าหา พระเครื่องนะครับตามที่ผมลงในคลิปหรอกครับแต่ อยากเช่าหาเป็นรุ่นอื่นเหรียญอื่นพระเกจิอื่นนะครับหลายท่านแล้วผมก็จัดหาให้ได้นะครับแล้วก็ส่งถึงมือผู้เช่าซื้อนะครับถึงมือผู้เช่าซื้อทุกท่านนะครับที่ มีการซื้อขายกับผมนะครับถึงมือ 100% นะครับถึงมือ 100% ท่านไม่ต้องกลัวเลยว่าจะ สูญเสียเงินหรือเกิดการโกงนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยเป็นช่องเล็กๆนะครับผมทำและขายนะครับคนเดียวนะครับ ไม่มีมิจฉาชีพแน่นอนนะครับไม่มีมิจฉาชีพแน่นอนผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับเหรียญนะครับ รูปไข่นะครับพระครูปิยวัชรธรรมนะครับแห่งวัด วังจันทร์นะครับอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นเหรียญที่สร้างเมื่อปี 2534 นะครับเป็นเหรียญราคาหลักร้อย นะครับหลักร้อยนะครับไม่แพงนะครับท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามา เช่าหาบูชากับผมได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม โอเคครับ8 นาทีแล้วสั้นๆเท่านี้พอนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม